แม่งเอ้ย สั่งอาหารไม่รู้จะสั่งใกล้ๆวะ ค้าแม่ง สามสิบโลน่ะ สั่งทำ เหี้ยอะไรตรงนี้อุ้ย
ร้อยอ่ะ
ขับมาตั้งไกลอะพี่ทิปด้วยนะ
ฮะ
ทิปอะพี่
กล่องละห้าสิบไม่ใช่เหรอครับ
ทิปด้วยทิปด้วย
ทิปด้วยเหรอครับ
มาทิปมาเร็ว ทิปร้อยนะ
ครับ
ขอบคุณครับสุดยอดเลยพี่ แม่งเอ้ย สั่งอาหารไม่รู้จะสั่งใกล้ๆวะ ค้าแม่ง สามสิบโลน่ะ สั่งทำ เหี้ยอะไรตรงนี้อุ้ย แย่แย่อยู่ไหนเนี่ย สวัสดีครับผม ถึงแล้วครับเนี่ยอยู่ไหนเนี่ย ถึงแล้วครับ
เอาพี่อยู่นี่
พี่
โอ้ทำไมนานจังเนี่ยพี่
โอ้พี่เล่นสั่งสามสิบโลอ่ะพี่
ฮะสามสิบโลเลยเหรอ
เออพี่สั่งไม่สั่งใกล้ๆแถวนี้อ่ะแถวนี้ไม่มีอะไรกินเหรอ
โอ้โอ้ยโทษโทษทีพี่พอดีผมไม่ไม่ได้ดูในระยะทางก่อน
ไปพี่
เท่าไหร่ครับ
ร้อยยี่สิบพี่
อ่าร้อยยี่สิบนะครับครับ
เร็วพี่เช็ดแม่งเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โทษโทษโทษครับ
สั่งแม่งไกลชิบหาย
คุณครับ ไรเดอร์อะไรวะดุชิบหาย
ได้แล้วครับ
เท่าไหร่พี่
หนึ่งร้อยบาทครับผม
หนึ่งร้อยอ่ะ
ขับมาตั้งไกลอะพี่ทิปด้วยนะ
ฮะ
ทิปอะพี่
กล่องละห้าสิบไม่ใช่เหรอครับ
ทิปด้วยทิปด้วย
ทิปด้วยเหรอครับ
มาทิปมาเร็ว ทิปร้อยนะ
ครับ
ขอบคุณครับสุดยอดเลยพี่ แบบนี้วะแม่ง ได้ทิปแล้วกู
นี่มาแล้ว ขี่ที่ร้านกูด้วยเหรอ
ปักหมุดแม่งไม่ตรงเลยวะ ทำไมปักหมุดไม่ตรงวะ
เฮ้ยนี่มันของกูนะเว้ยมึงวางดีๆดิและอีกอย่างเป็นไรเดอร์มึงพูดจาลูกค้าอย่างนี้เหรอ
แล้วมีปัญหาอะไรกูวะ
มึงอยากมีปัญหากูวะล่ะ
ครับ ขอโทษครับ
มึงด่ากูดิ
นี่ของนะครับผม ลูกค้าครับ
ไรเดอร์มันคืออาชีพบริการเว้ย หนักนิดเบาหน่อยก็ต้องให้อภัยกันดิวะ แล้วมึงพูดจากับลูกค้าอย่างเงี้ยดีนะว่าเจอเป็นกูอะ ถ้าไปเจอตอใหญ่กว่านี้ กูไม่รู้ว่ามึงจะได้ขับอีกนานแค่ไหนนะเว้ย รีบใส่หัวไปไป มึงรีบไปเลย ของครบปะวะ ดีของครบไอ้น้อง
ครับพี่
แล้วมึงไม่เอาตังค์เหรอ
อ๋อ แป๊บนะครับพี่ ร้อยยี่สิบครับพี่ ผมตังทอนนะครับพี่ ผมเอาร้อยเดียวก็พอแล้วครับพี่ ไปแล้วครับพี่ ขอโทษด้วยนะครับผม
ไอ้น้อง
ครับ
ขอบใจเว้ย
ครับพี่ ครับ
ไปพวกเรากินกัน
อืม ตายแล้วกู